ว่าทุกครั้งที่เราเห็นการทุจริตในแวดวงของตำรวจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาผลประโยชน์จากอำนาจหน้าที่เป็นหลักนะคะมันสะท้อนหรือเปล่าคะว่าตอนนี้เงินเดือนที่ตำรวจได้รับถ้าหากว่าไม่ได้ไปมีนอกมีในเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วเราควรจะเข้ามาดูแลตำรวจให้ตรงจุดไหมคะแทนที่จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจการทำงานเพื่อประชาชนแต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่างเวลาทุกท่านทั้งสองท่านก็คือ ท่านเป็นตำรวจทั้งสองท่านเลยนะคะเวลาตำรวจเขาเรียนในสถาบันเนี่ยกอย่าก็ไปแอบฟังมาคือเขาบอกว่าจะต้องมีการท่องใช่ไหมคะว่าอุดมการณ์ตำรวจจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำเพื่อประชาชนนะแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยค่ะแน่นอนว่ามันมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งตำรวจเองก็อาจจะไม่ได้มีรายได้เพียงพอถ้าหากว่าปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตามตอนนะคะทั้งสองท่านมีความเห็นยังไงบ้างคะว่าอันนี้มันคือปัญหาหลักเลยหรือเปล่าที่ตำรวจเองไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมอะค่ะ
ถามผมนะฮะใช่ไหมฮะครับ
ค่ะค่ะเชิญคุณวิรุตม์ก่อนเลยค่ะ
ผมก่อนนะ ครับครับ อืมครับผมพูดไปเลยนะฮะมันเป็นเรื่องโกหกครับ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าตำรวจเงินเดือนน้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องโกหกโกหกกันมานานแล้วนะฮะเป็นเรื่องลวงโลก
อ๋อจริงๆตำรวจเงินเดือนเยอะเหรอคะ
ก็เงินเดือนก็เท่าเป็นเงินเดือนที่ได้รับตามคุณวุฒิซ้ำยังมากกว่าข้าราชการฝ่ายอื่นนะฮะที่มีคุณวุฒิเท่ากันด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ยังมีเงินตอบแทนพิเศษอะไรอีกไม่น้อยครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่น้อยตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยก็ข้าราชการตำรวจก็จะมีเงินเดือนมากกว่าข้าราชการฝ่ายอื่นสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ยมีเงินในรูปอื่นๆเนี่ยมากกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นแล้วคือเราจะไปคิดว่าเอ่อจะต้องให้เขาจนเขาเพียงพอเนี่ยมันมันไม่ได้หรอกครับก็ให้ตามเหตุตามผลนะครับ เอ่อแล้วมันไม่ใช่นะฮะผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ตำรวจโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยนะครับที่เขามีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่นั่นเขาทำงานที่นั่นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ฐานะเศรษฐกิจดีมากเลยนะครับ นะฮะ
อืม
อืมแต่ถ้าคนที่อยู่ผิดผิดบ้านผิดเมืองเช่นเป็นคนที่ อุบลแล้วมาเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมขอเรียนโดยในเวลาสั้นๆว่าขอให้เลิกพูดสักทีว่าตำรวจต้องมาทุจริตเพราะเงินเดือนน้อยนะฮะอะไรต่างๆแม้เงินเดือนน้อยคุณก็อย่ามาเป็นสินะครับคุณไอดาแล้วเราเปิดบริษัทแล้วมีพนักงานทุจริตทำนู่นทำนี่ขโมยของบริษัทบอกเงินเดือนน้อย
อืม
แล้วเราจะยังไงจะจะจะเห็นด้วยเหรอนะฮะจะเห็นใจเหรอไม่ได้นะครับก็ต้องไล่ออกไปนะครับเงินเดือนน้อยก็ไปทำที่อื่นแล้วเราน้อยจริงเราก็เพิ่มให้เขา
ค่ะ
นะครับไม่ควรจะเอาเรื่องนี้มาพูดเลยนะฮะและโดยเฉพาะตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าพูดตรงๆแสนสุขแสนสบาย นะเพราะทุกคนก็อยากจะเป็นนายพล
ค่ะ
นะครับ
อืม
เป็นสวรรค์เลยนะครับตำรวจเนี่ยสำหรับตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยเป็นสวรรค์นะฮะ งานการก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับนั้นเพราะตำรวจเนี่ยก็อยากจะเป็นนายพลกันเพื่อความสุขความสบายงานก็น้อยค่าตอบแทนก็มาก นะครับในหลายรูปแบบนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับครับก็เพราะฉะนั้นขอให้ให้เลิกคิดไปตรงนี้แล้วผมว่าสื่อเองก็ไม่ควรจะเป็นเหยื่อของความคิดนี้ว่าตำรวจทำเป็นจะต้องทุจริตประพฤติมิชอบเพราะเงินเดือนน้อยไม่จริงครับ
โอเค
ค่ะ
เราได้ยินเขาพูดมาเยอะค่ะ แล้วก็พูดถึงแรงจูงใจอื่นๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเงินเดือนอย่างที่เขาอ้างกันเนี่ยค่ะ ต้องเรียนถามดรโต้งค่ะ เป็นนักอาชญาวิทยาพอดี มีปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐ คนที่ต้องรักษากฎหมาย เอ่อ เบี่ยงเบนหรือว่าหักเหเข้าไปในทางที่ต้องกระทำผิดกฎหมายซะเองเนี่ยค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนไป ประเด็นนั้น ขออนุญาตเรียนเรื่องเงินเดือนตำรวจนิดนึงนะครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบเงินเดือนตัวตำรวจไทยเนี่ย กับเงินเดือนตำรวจในประเทศอื่น โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว เมื่อเทียบกันในเรื่องโดยเฉพาะค่าครองชีพ ก็ต้องยอมรับว่าเงินเดือนตำรวจไทยยังต่ำผมเคยคุยกับ
อืม
professor ที่ฮ่องกง และก็ตำรวจที่สิงคโปร์ ก็ที่ฮ่องกง เขาก็เคยเจอปัญหาแบบตำรวจไทยเนี่ยเมื่อประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมา อันดับแรกเลยนะครับที่เขาแก้ปัญหาเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกดูดูเรื่องการจัดสรรเงินเดือน กับค่าครองชีพให้มีความสมดุลกัน รวมทั้ง สวัสดิการที่พักอาศัย วัสดุอุปกรณ์เช่นอาวุธปืน คุณไม่ต้องซื้อเอง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ที่พนักงานสอบสวนตำรวจจำเป็นจะต้องใช้รัฐจัดหาให้ รถยนต์พร้อม ยางไม่ดียางเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้เลยทันทีไม่ต้องมารอเบิกจ่ายแบบระบบราชการรอไปปีนึงยังไม่ทันเบิกยางอะไรเงี้ยนะ
อืม
น้ำมัน เต็มตลอดพร้อมจะทำงาน ตัวผมเองยกตัวอย่างนะครับเคยทำงานสายปราบปรามมาก่อนเคยอยู่กองปราบตอนจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจมา ทราบไหมครับเวลาออกไปทำงานแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะครับทุกครั้ง ถามว่าแล้วรถหลวงจัดหาให้ไม่มีหรอไม่มีครับ
อืม
อาวุธปืน
อืม
ก็ต้องขอตังค์ที่บ้านซื้อนะ ตอนก่อนจะจบโรงเรียนร้อยตำรวจ
ค่ะ
วิทยุก็ต้องขอวิทยุตำรวจ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นและของการให้ตำรวจทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะหมายความว่าในจุดเริ่มต้นเนี้ย เราต้องจัดหาให้เขาพร้อมก่อนข้อมูลจากการศึกษาวิจัยทั่วโลกตำรวจทั่วโลกเขาบอกเลย ถ้าตรงนี้รัฐยังไม่สามารถจัดหาให้ตำรวจมีความพร้อมได้ คุณอย่าคาดหวังให้เขาทำงานเพื่อประชาชนได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเริ่มต้นให้เขาทำงานเนี่ยไม่พร้อมแล้ว
อืม
ประเด็นต่อมาแน่นอนครับแยกกัน การให้ตำเงินเดือนตำรวจเพิ่มสูงขึ้น มิได้หมายความว่าตำรวจจะไม่คอร์รัปชันนะครับต้องแยกกัน ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ตำรวจในต่างประเทศ ถามว่าเงินเดือนสูงไหมก็มีหลายที่ก็สูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับค่าครองชีพ แต่ก็ยังมีตำรวจส่วนหนึ่งอีกที่เขาไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตประพฤติมิชอบ นี่ไงก็แสดงว่า มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คนเนี่ย ตำรวจนะครับถึงแม้จะได้เงินเดือนเยอะแต่ยังเลือกที่จะกระทำความผิดยกตัวอย่างเช่น เรามักจะยินมอตโต้นะครับได้ยินมอตโต้ว่า รวยแล้วไม่โกง
อืม
ถามว่าจริงไหมครับรวยแล้วไม่โกงเนี่ย
อืมก็อาจจะไม่จริง
ตราบใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ตราบใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ติดตัวมาด้วยคือกิเลส ความหนาความ หนาของกิเลสบางของกิเลสเนี่ยแตกต่างกันแต่ละแต่ละคน แต่ถามว่าความบางความหนาของกิเลสแต่ละคนต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันที่การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ในโรงเรียนตำรวจนะแน่นอนครับเขามีการปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อเพราะว่าตัวเองเคยเป็นอาจารย์โรงเรียนร้อยตำรวจอยู่เจ็ดปีนะสมัครใจเป็นเนี่ย เขาปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตาม เวลาพ้นจากโรงเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วเนี่ย ในระบบมาตรฐานสากลเขาบอกจะต้องมีการ ปลูกฝังในสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องและต้องมีการติดตามประเมินผล แต่ต้องยอมรับว่าตำรวจไทยแทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลยนะครับ
อืม
เพราะอะไร ผูกพันกับเรื่องงบประมาณที่รับในแต่ละปี
ค่ะ
ผูกพันกับเรื่องของ เนี่ยระบบการฝึกอบรมแนวคิดหลักสูตรที่ต้องพัฒนาให้เท่าทันกับสถานการณ์โลกปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น เรากำลังเจอเรื่องปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ เรายอมรับกันไหมล่ะครับว่าเราฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวเนี่ย แล้วจะไม่ติดโควิด ซึ่งผลทางวิทยาศาสตร์ผลทางการแพทย์ยอมรับแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ต้องมีเข็มสองต้องบูสต์เข็มสามแล้วถูกไหมครับ
อืม
การให้องค์ความรู้การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้ตำรวจก็เช่นกัน
อืม
ไม่ได้หมายความว่าคุณให้ภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยสมัยโรงเรียนตำรวจแล้วจบเลยพอจบออกไปเป็นตำรวจแล้วคุณไม่ต้องให้วัคซีนอีกแล้วไม่ต้องให้ภูมิคุ้มกันอีกแล้วไม่ใช่นะครับ หลักคืออย่างนี้ครับหลักคือว่าแล้วทำไมเราไม่ให้เขาและประการต่อมาแล้วได้มีการติดตามประเมินผลไหม
ค่ะ
รวมถึงแม้กระทั่งที่ว่าเขาจะเติบโตในชีวิตรับราชการของเขาเนี่ย เราดูจากอะไรที่จะโปรโมทให้เขาเติบโตขึ้นไปเนี่ย ตำรวจไทยผมว่าสิ่งเหล่านี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ